สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอ่ะ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะครับพี่น้อง อ่ะก็ลงมา เลาะดูนาเนาะ อ่ะผมทำการปล่อยน้ำออกนะ เอฟ ซี พิลึกนะฮะ พิลึกบ้านผมเรียก แปลว่าสุดยอดนะฮะ เอฟ ซี มันเกิน นะครับ ข้าวนี่ก็ สวย นะครับ โอ้ ธรรมชาติ วิวสุดยอดเลย นะฮะ ได้เปรียบเพื่อนนะฮะ เอฟ ซี มาอยู่แบบนี้เนาะ นะ ไร้ความวุ่นวาย นะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ผมมาอยู่ บ้านนี่ แทบจะไม่เข้าไป กลางบ้านเลยเนาะ ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้ไปสุงสิงกับใคร นะครับพี่น้องก็ อยู่ตรงนี้นะครับมีอะไรทำก็ทำอยู่ บริเวณบ้านเนาะ นะครับไม่มีอะไรทำก็นอนนะฮะมีอะไรไปก็ขึ้นเขา นะครับพี่น้อง ไม่ได้ไปสุงสิง นะฮะ เอฟ ซี ไร้ความ วุ่นวายจริงๆนะฮะ อ่าน้ำก็ไหลอยู่เนาะ ก็เริ่มแห้งแล้วนะฮะ ก็ปล่อยลงไปเรื่อยๆนะฮะ เอฟ ซี ปล่อยลงเรื่อยๆนะฮะ ข้าวนี้ก็ แม่ยายบอกว่า น่าจะไม่ถึงสิ้นเดือน นะครับ คงจะได้เกี่ยว นะฮะ ดูครับ มันแก่แล้วเนาะ มันมันเริ่มมันเริ่มแก่แล้วนะฮะ รอใบ เขาเรียกว่าใบอะไรนี่ บ้านผมเรียกว่าใบหวีเนาะ ใบนี้มันเหี่ยวนะ เอฟ ซี นะ ก็จะเหลือแต่เม็ดข้าวเนาะ นะครับ นี่แล้วก็รอรอใบตัวนี้นี่ มันเหี่ยวนะ เอฟ ซี นะ แต่ถ้ามันงามแบบนี้มันเหี่ยวยากเนาะทุกท่าน นะครับ งาม งาม เนาะบุ่งข้าวอยู่ตรงนี้นะฮะทุกท่าน นะครับโอ้ เทวดาจ๋าเนาะ นะฮะ ช่วยให้ลูกได้มีข้าวในปีนี้ เนาะ สมกับลูกหลานเนาะตั้งใจไว้นะครับเนาะ สมกับลูกหลานเนาะทำ ดูแลนะครับ ก็ได้ผลผลิตนะอย่าง เต็มเลยนะฮะ เอฟ ซี นะครับ รวงใหญ่มากนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน ข้าวทั้งนั้นเลย นะครับ ยอด ข้าวพันนี้นะฮะ เอฟ ซี มันจะไม่ ไม่ค่อยหล่นเนาะ ไม่ค่อยร่วงนะฮะ เอฟ ซี ไม่ไม่ค่อยหล่นมาสั้นเนาะ ไม่ค่อยร่วงนะฮะ เอฟ ซี นะ มัน มันเหนียวเนาะทุกท่าน เขาบ้านผมเรียกว่าข้าวอีเดียนะฮะ อีเดียหรือข้าวเหนียวเมล็ดยาว นะครับก็เมล็ดยาวจริงๆนะ เอฟ ซี ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับผม นะ ปีนี้คาดว่า นะครับ ร้อยร้อยกระสอบนี่ คงจะไม่ไปไหนนะฮะ ร้อยกระสอบเนาะ สวยงาม ครับ ข้าวทั้งนั้นเลย เอฟ ซี ทุกท่าน น้ำก็ นี่อุ้ย แปลงที่มันเป็นโรคเนาะ นะครับแปลงนี้ที่มันเป็นโรคมันมันก็ออกอยู่เนาะ เออ มันออกอยู่ทุกท่าน คิดว่าจะไม่มันจะไม่ออกแล้วเนาะ โอ้มันจะออกรวงอยู่เนาะ โอ้ยได้การได้การ นะครับมันเป็นโรคเนาะทุกท่านแปลงนี้เนาะ นะ ดูครับมัน ไม่สวยเลยนะ นึกว่าจะไม่ออกรวงให้เราแล้ว นะครับ สวยงาม นะครับพี่น้อง โอ้ ฝนตกแรงนะ น้ำห้วยมาเลย ส่วนข้าว ตรงนี้เนาะ มันเหี้ยนหมดแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ไม่ทนนกเนาะ นะ ไม่ทนนกนะฮะ เอฟ ซี นกลงกินหมดเลย เอาไม่เป็นไรครับทุกท่านเนาะ นะครับเหลือแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะฮะ เพราะว่ามัน เยอะอยู่นะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็เลี้ยงนกเลี้ยงอะไรไปเนาะ ทุกท่าน แม่ยายดำเล่นๆนะฮะ เอฟ ซี คิดว่ามันจะไม่สวยไม่งามขนาดนี้เนาะ อยู่ที่ บ้านห้วยเบือกนะฮะทุกท่าน แม่ยายบอกว่ายิ่งงามนะทุกท่านงามกว่าตรงนี้อีกนะ เป็นข้าวไร่นะฮะ เอฟ ซี งามกว่าตรงนี้อีก แล้วก็เยอะกว่าตรงนี้อีกนะฮะ อ่า เยอะกว่าตรงนี้อีกนะครับพี่น้อง ข้าวไร่นี่แต่ผมยังไม่เห็นเลยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไปนะครับมีแต่พ่อตา กับแม่ยายเนาะไปทางนู้นนะฮะ ฮะ ได้หมานข้าวแล้ววันนี้ เราอุ้ย โอ้โห ล้มเลย ล้มแล้วครับพี่น้อง นี่ เริ่มล้มแล้วนี่ อ่า ขนาดยังไม่ ยังไม่เต็มที่นะนี่ นะครับ โอ้ยไม่ได้ข้าวแล้วตรงนี้เนาะ มันล้ม หรือว่าเราจะตัดไม้ไผ่ มาทำตรงนี้ เนาะแล้วตั้งข้าวขึ้นเนาะ เอฟ ซี มีความคิดเห็นอย่างไรครับ เราตั้งข้าวขึ้นแล้วก็ตัดไม้ไผ่ มาขวางไม่ให้มันล้มลงมา ไม่นั้นมันมันจะล้มหมดนะฮะทุกท่านเนาะ ไม่งั้นนี่ตรงนี้ล้มอีกแน่นอน เออเดี๋ยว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  ต้องแก้วิธี แก้ใหม่แล้วตรงนี้เนาะ เอาคลิปนี้ประมาณนี้เนาะทุกท่านเจอกันใหม่ บุงข้าวบุงข้าว ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนี่ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง จะได้กินข้าวจะได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้อง เอฟ ซี ข้าวเก่าก็ยัง ยังมีอยู่เนาะ เอาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ